คดีแชร์ลูกโซ่ของคนดังที่เราจะมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความเสียหายทางการเงินอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือบทเรียนราคาแพงที่ทำให้เราเห็นเลยว่า ความไว้ใจนี่แหละ สามารถกลายเป็นอาวุธที่อันตรายที่สุดได้ยังไง อ่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่าถ้าคนที่มาชวนลงทุนเนี่ยไม่ใช่คนแปลกหน้าที่ไหนเลย แต่เป็นเพื่อนสนิทที่เราโตมาด้วยกัน หรือเป็นดาราที่เราติดตามและชื่นชมมาตลอด เราจะเอะใจทันไหมคำถามนี้นะครับคือหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะคุยกันเลย เรื่องทั้งหมดนี้มันมีจุดเริ่มต้นมาจากภาพลักษณ์ที่ดูหรูหรามากๆครับ แต่ใครจะไปรู้ว่าเบื้องหลังภาพสวยๆเหล่านั้นกลับมีหนี้สินก้อนโตกว่าร้อยล้านบาทซ่อนอยู่ คือต้องบอกว่าก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดจะแดงขึ้นมาเนี่ยนะครับ คุณนานา ไรบีนา ถือเป็นบุคคลสาธารณะที่หลายคนมองเป็นไอดอลเลย เธอเป็นทั้งพิธีกร เป็นภริยาของแรปเปอร์ชื่อดัง เป็นคุณแม่ของลูกแฝดที่เป็นเน็ตไอดอล แล้วก็ยังเป็นเจ้าของธุรกิจอีกเพียบ เรียกว่าภาพลักษณ์ของเธอคือ ผู้หญิงเก่งรอบด้านที่ประสบความสำเร็จแบบไม่มีที่ติเลยครับ แต่เบื้องหลังภาพที่ดู perfect เหล่านั้น ความจริงมันกลับตรงกันข้ามเลยครับ ธุรกิจที่คนนอกมองว่ากำลังไปได้สวยเนี่ย จริงๆแล้วมันโตเร็วเกินไปจนสร้างหนี้สินมหาศาล ทะลุร้อยล้านบาทไปแล้ว และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอต้องหาทางระดมทุนอย่างหนัก พอต้องหาเงินก้อนใหญ่ขนาดนั้น กลไกการระดมทุนที่เริ่มมีปัญหาก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ โดยมีความไว้วางใจเป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญที่สุด จุดที่ทำให้เรื่องนี้มันน่ากลัวมากๆก็คือ เหยื่อส่วนใหญ่ไม่ใช่คนนอกเลยครับ แต่กลับเป็นคนในวงสังคมเดียวกันทั้งหมด ทั้งเพื่อนสนิท คนในวงการ คือพอคนที่มาชวนเป็นคนที่เราไว้ใจสุดๆเนี่ยกำแพงความระแวงสงสัยมันแทบจะไม่มีอยู่เลย ส่วนรูปแบบการลงทุนที่เอามาเสนอนี่ก็ฟังดูดีมากๆครับ มีความหลากหลายสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนปล่อยกู้ที่อ้างว่าให้ดอกเบี้ยสูงปรี๊ดถึง สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ หรือจะเป็นการเทรดหุ้นกับเทรดเดอร์ชื่อดัง การร่วมทุนทำร้านอาหารในต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งกองทุนพิเศษที่บอกว่าเป็นดีลลับเฉพาะสำหรับครอบครัวใหญ่เท่านั้น เอาเป็นว่าถ้าให้สรุปง่ายๆเลยก็คือ การลงทุนพวกนี้แทบจะไม่ได้มีแผนธุรกิจจริงๆจังๆมารองรับเลยครับ แต่มันถูกสร้างขึ้นมาจากความสัมพันธ์ส่วนตัวล้วนๆ มีการเล่าเรื่องความลำบากเพื่อเรียกความเห็นใจ แล้วก็มีคำสัญญาที่มันดูหนักแน่น เพราะมันมาจากคำว่าเพื่อน ช่วงแรกๆนะครับ ทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้สวยมากเลย ผลตอบแทนที่ได้นี่สูงลิ่ว แต่แน่นอนครับว่าเวลาผ่านไปไม่นาน รอยร้าวของระบบนี้ก็เริ่มปรากฏให้เห็น กลไกของมันก็คือวงจรแชร์ลูกโซ่แบบคลาสสิกเลยครับ เริ่มจากคนกลุ่มแรกได้ผลตอบแทนสูงปรี๊ดตรงเวลาเป๊ะ ก็เกิดความเชื่อมั่นสิครับทีนี้ ชวนคนมาลงทุนเพิ่ม เอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่า วนลูปไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเงินใหม่เริ่มไม่เข้า ระบบก็เริ่มติดขัดจ่ายช้าลง และในที่สุดก็พังคลืนลงมา แล้วที่มันแยบยลกว่านั้นคือ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้ถึงขีดสุดเนี่ย มีการกล่าวหาว่าใช้เอกสารปลอมด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาสลิปโอนเงินหรือเอกสารหุ้น คือทำทุกอย่างเพื่อตบตาให้เหยื่อเชื่อสนิทใจเลยว่า การลงทุนนี้มันมีอยู่จริงนะ มีหลักประกันแน่นหนาแน่นอน แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนของเรื่องครับ เมื่อฟองสบู่ที่พยายามซ่อนไว้มันเริ่มแตก และคนที่ออกมาเปิดโปงเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือคนใกล้ตัวนี่เอง สัญญาณอันตรายแรกเลยที่คนนอกเริ่มรับรู้เนี่ย มันเกิดขึ้นตอนที่กลุ่มเพื่อนสนิทของเธอเอง เริ่มออกมาให้ข้อมูลกับสื่อครับว่า เฮ้ย มีการยืมเงินไปแล้วยังไม่ได้คืนนะ เป็นจำนวนหลายสิบล้านบาทเลย แต่จุดเนี้ยน่าสนใจมากๆครับ คือถึงแม้จะเริ่มมีปัญหาแล้วนะ แต่หลายคนก็ยังเชื่ออยู่ว่า เดี๋ยวเธอก็คงหาเงินมาคืนได้แหละน่า เพราะอะไรเนี่ยล่ะครับ เพราะพวกเขายังเชื่อในตัวบุคคล ยังเชื่อในภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังสู้เพื่อครอบครัว ความเชื่อใจนี่เองครับที่ทำให้หลายคนยอมรอแล้วรอเล่า ในที่สุด เรื่องราวก็เดินทางมาถึงจุดไคลแม็กซ์ครับ เมื่อผู้เสียหายตัดสินใจว่ารอต่อไปไม่ไหวแล้ว ก็เลยรวมตัวกันและนำไปสู่การดำเนินการทางกฎหมายในที่สุด และเมื่อความอดทนมันสิ้นสุดลง ผู้เสียหายกลุ่มแรกจำนวน สิบเจ็ด คน ก็ได้ตัดสินใจรวมตัวกันเข้าแจ้งความครับ เพื่อหวังว่าจะยุติวงจรนี้ได้สักที แล้วตัวเลขความเสียหายที่พวกเขารวบรวมมาได้เฉพาะกลุ่มแรกนะครับ โอ้โห สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท เป็นจำนวนเงินที่มหาศาลมากๆ ซึ่งทั้งหมดก็แลกมาด้วยความไว้ใจนั่นเอง หลังจากที่รวบรวมพยานหลักฐานได้มากพอ ในที่สุดศาลก็ได้อนุมัติหมายจับในข้อหาฉ้อโกง และการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าแชร์ลูกโซ่นั่นแหละครับ ไม่หมดแค่นั้นนะ ยังมีการส่งเรื่องต่อไปยังปปง.เพื่อตรวจสอบในประเด็นเรื่องการฟอกเงินด้วย และแล้ววันนั้นก็มาถึงครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้บุกเข้าแสดงหมายจับ และก็ควบคุมตัวเธอที่บ้านพักย่านพระโขนง ซึ่งในชั้นจับกุมเนี่ย เธอก็ได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และเรื่องราวทั้งหมดก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างเต็มรูปแบบ เอาละครับ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว เราจะมาถอดบทเรียนจากกรณีนี้กันว่า จะทำยังไงเพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อเรื่องแบบนี้ นี่คือ ห้า สัญญาณอันตรายที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยครับ ข้อแรก ผลตอบแทนสูงเกินจริง แถมยังการันตีอีกต่างหาก ข้อสอง เน้นหาคนใหม่มาลงทุนมากกว่าจะทำกำไรจากธุรกิจจริงๆ ข้อสาม ข้อมูลบริษัทไม่โปร่งใสเลย ตรวจสอบอะไรก็ไม่ได้ ข้อสี่ มีการกดดัน เร่งให้รีบตัดสินใจ รีบโอนเงิน และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือการใช้ชื่อเสียงภาพลักษณ์มาแทนที่เอกสารทางธุรกิจที่จับต้องได้จริง เพราะฉะนั้นก่อนที่จะโอนเงินให้ใครก็ตามนะครับลองใช้สามคำถามนี้เป็นเกราะป้องกันตัวเองดูถามไปเลยตรงๆว่า หนึ่ง ธุรกิจของคุณทำอะไรกันแน่แล้วกำไรมันมาจากไหน สอง ขอดูใบอนุญาตหน่อยได้ไหมที่สามารถเอาไปตรวจสอบกับหน่วยงานรัฐได้จริงๆและ สาม ถ้าดีลนี้มันดีขนาดนั้นทำไมต้องรีบร้อนแล้วทำไมผลตอบแทนมันสูงขนาดนี้แค่ฟังคำตอบที่ได้กลับมาเนี่ยก็บอกอะไรได้เยอะแล้วครับ และสิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้ในใจเสมอก็คือถึงแม้ว่าสุดท้ายเราจะชนะคดีนะครับแต่โอกาสที่จะได้เงินคืนมาครบเนี่ยมันยากมากหรือบางทีอาจจะไม่ได้คืนเลยก็ได้เพราะฉะนั้นการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการไม่ตกเป็นเหยื่อตั้งแต่แรกนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ ก็อยากจะทิ้งคำถามให้เราทุกคนได้กลับไปคิดทบทวนกันดูครับว่าในชีวิตเรื่องเงินเงินทองทองของเราเองเนี่ยเส้นแบ่งระหว่างการเชื่อใจคนกับการเชื่อในหลักฐานเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ การหาเส้นแบ่งนี้ให้เจอให้ได้อาจจะเป็นเกราะป้องกันทรัพย์สินที่ดีที่สุดที่เราจะสร้างขึ้นมาได้เลยครับ